สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ ช่องนี้ใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แม่มดจัดทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวม เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่แนะนำให้นำไปคิดและตัดสินใจใดๆ ในความสัมพันธ์นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว ติดต่อได้ที่ Inbox Facebook Witch Aim Tarot นะคะ แม่มดจะทิ้งลิงก์การติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ วันนี้แม่มดมาในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคม ในช่วง 1-31 ตุลาคม จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไร เราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ แม่มดเปิดไพ่ Love Message Oracle เอาไว้แล้วนะคะ เพื่ออ่านข้อความที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ แม่มดจะอ่านในฝั่งของตัวคุณก่อนนะคะ The more I know you, the more I want to be with you. Online relationship is killing me. ยิ่งรู้จักคุณ ฉันยิ่งอยากอยู่กับคุณ ความสัมพันธ์ออนไลน์มันกำลังฆ่าฉันอยู่ I pretend I don't care, but the truth is I miss you like crazy. ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่ความจริงแล้วฉันคิดถึงคุณแทบบ้าคลั่ง I may be far away, but I never left you. ฉันอาจจะอยู่ไกล แต่ฉันไม่เคยทิ้งคุณไปไหนแน่นอน You are my dreams came true. คุณคือฝันที่เป็นจริงของฉันเลยนะ I knew I would love you before I met you. ฉันรู้ว่าฉันจะรักคุณ ก่อนที่ฉันจะได้พบคุณเลยนะ นี่คือ 5 ข้อความที่คุณอยากบอกกับเขานะคะ ทีนี้แม่มดจะอ่านข้อความที่เขาอยากบอกกับชาวราศีกรกฎนะคะ I'm watching you from afar. ฉันกำลังเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆ Right now I'm not the same person you used to know. ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมที่คุณเคยรู้จักอีกแล้ว I hate seeing your flirt with others. ฉันเกลียดที่เห็นคุณไปอ่อยกับคนอื่น You are the first person whom I truly miss. คุณคือคนแรกเลยนะ ที่ฉันคิดถึงจริงๆ และข้อความสุดท้ายนะคะ Baby, do you know that I miss your kiss all the time? ที่รักคุณรู้ไหมว่าฉันคิดถึงจูบของคุณตลอดเวลาเลยนะ แม่มดมองว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎนะคะ คุณอาจจะมีเดทออนไลน์ อาจจะมีรักออนไลน์นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาอยู่ห่างไกลกันนะคะ นี่คือ 5 ข้อความนะคะ ที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะ แม่มดจะขอใช้ไพ่ไลเซียทารอตนะคะ เพื่อเปิดพลังงานในฝั่งของชาวราศีกรกฎนะคะ The Magician ค่ะ Four of Swords นะคะ Five of Swords ค่ะ The Emperor นะคะ Eight of Pentacles ค่ะ พลังงานความรักของชาวราศีกรกฎนะคะไพ่ในตำแหน่งแรกของตัวคุณได้ The Magician นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะใช้เหตุผลกับความรักนะคะ เลือกที่จะใช้เหตุผล เพราะว่าต้องการที่จะตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองนะคะ แม่มดมองว่าคุณอยู่ในช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้เหตุผลนะคะ ใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะ เลือกที่จะให้ความถูกต้องมันนำในเรื่องของความรู้สึกนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ใส่ใจคนรักเป็นอย่างดีนะคะ เป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เคยดูแลใส่ใจเขายังไงนะคะ เวลาผ่านไปแค่ไหน คุณก็ยังคงทำแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันบางอย่างนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างก็เชื่อในความคิดของตัวเองนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะห่างจากตัวเขานะคะ ต้องการเวลาส่วนตัวเพื่ออยู่กับตัวเอง ต้องการเวลานี้เพื่อพักจากความเครียด พักจากปัญหาที่มีในความสัมพันธ์ คุณต้องการที่จะใช้เวลานี้อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Emperor เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าเขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีเมษนะคะ หรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ 10 ปีขึ้นไป หรือเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่เก่งในเรื่องงานนะคะ อาจจะมีความตรงไปตรงมาในความสัมพันธ์นะคะ เขาเป็นคนที่ตรงๆแข็งๆ คิดและรู้สึกยังไงก็แสดงความคิดและความรู้สึกออกมาแบบชัดเจน นี่คือพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดไพ่เพิ่มเติมเพื่อดูความรู้สึกนะคะ ที่คุณมีให้กับเขานะคะ The High Priestess ค่ะ Nine of Wands นะคะ The Wheel ค่ะ Knight of Pentacles นะคะ Six of Cups ค่ะ ความรู้สึกที่คุณมีให้กับตัวเขานะคะ คุณมองว่าเขาเป็นคนที่ลึกลับซับซ้อนนะคะ เป็นคนที่มีความลับเยอะ อาจจะเป็นคนที่เข้าใจยาก เข้าถึงยากนะคะ แต่การที่เขาเป็นคนที่เข้าใจยากหรือเข้าถึงยาก มันเป็นเสน่ห์นะคะ ที่ทำให้คุณอยากจะเข้าไปทำความรู้จัก อยากที่จะเข้าไปเรียนรู้ตัวเขาให้มากยิ่งขึ้นนะคะ คุณอาจจะเข้าหาเขาในรูปแบบของเพื่อนนะคะ คอยเป็นกำลังใจ คอยเป็นที่ปรึกษา คอยให้คำแนะนำกับเขานะคะ เลือกที่จะแสดงความรักกับเขาแบบเพื่อนนะคะ แล้วก็มี Six of Cups เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการคิดถึงความทรงจำดีๆ ที่เคยมีร่วมกันกับเขานะคะ คิดถึงความสุขและ ความรู้สึกดีๆ ที่เคยมีร่วมกันกับเขาคนนั้น เขาอาจจะเป็นคนเก่าของตัวคุณนะคะ หรือเป็นคนที่มีช่วงวัยที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็มี Nine of Wands ขึ้นมาด้วย แม่มดมองว่าคุณก็เป็นคนที่เจ็บมาเยอะในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะคะ แล้วก็แม่มดมองว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่ามีไพ่ The Wheel ขึ้นมาด้วย แต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะร้ายหรือดีก็ขึ้นอยู่กับเรื่องราวในอดีตที่คุณและเขาเคยทำมานะคะ จะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของความรู้สึกและพลังงานของตัวคุณในช่วงนี้นะคะ ทีนี้แม่มดจะใช้ไพ่นะคะ เพื่อเปิด แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ Eight of Cups ค่ะ ห่างกันนะคะ จากกันอาจจะเลิกกันชั่วคราวนะคะ หรืออาจจะเลิกกันไปเลย เพราะว่ามี 8 ถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ มี The Temperance เข้ามาด้วยนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเลิกกันกับเขาจบความสัมพันธ์ไปแล้ว ช่วงนี้คุณอาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ยังไม่มีเวลาที่จะสนใจในเรื่องของความรักมากนัก คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลง ย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน อาจจะให้เวลาและให้ความสำคัญกับเรื่องงานก่อนในช่วงนี้นะคะ Three of Swords ค่ะ แน่นอนค่ะว่ามันมีการจากกันนะคะ มันก็จะมีความรู้สึกอกหักผิดหวังเศร้าเสียใจนะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจคุณหวังและต้องการนะคะ คุณมีความรู้สึกที่เจ็บปวดกับความรักนะคะ Five of Wands ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณมันมีปัญหาและมีความขัดแย้งกันนะคะ ทำให้มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ Ace of Wands ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ คุณก็พบคนถูกใจนะคะ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเคมีที่ตรงกันกับตัวคุณเป็นอย่างมาก เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ทำให้คุณมีทั้งความรักและความปรารถนา แต่แนวโน้มในความสัมพันธ์มันคือจบนะคะ แยกห่างจากกัน แยกทางจากกัน และคุณกำลังรู้สึกเจ็บปวดกับความผิดหวังนี้นะคะ นี่คือแนวโน้มความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ แม่มดรู้สึกเศร้านะคะ รู้สึก ไม่ค่อยดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณรักตัวเองนะคะ ถ้าคุณเจ็บปวดนะคะ ถ้าคุณรู้สึกผิดหวัง แม่มดอยากให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณกลับมารักตัวเองก่อนนะคะ ทีนี้แม่มดจะขอเปิดไพ่ Universal Fantasy Tarot นะคะ เพื่ออ่านในฝั่งของตัวเขานะคะ King of Pentacles ค่ะ Three of Cups นะคะ Four of Swords เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ The Star ค่ะ Knight of Cups นะคะ พลังงานในฝั่งเขาคนนั้นของชาวราศีกรกฎนะคะ เขาเป็นคนที่มีฐานะการเงินและหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะดูแลคุณนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะ support คุณในทุกๆเรื่อง เขาเป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับความรักมากนัก เป็นคนที่พร้อมที่จะดูแล เป็นคนที่พร้อมที่จะใส่ใจ และเป็นคนที่เข้าใจในตัวตนของตัวคุณเป็นอย่างดีนะคะ รู้สึก ว่าคุณเป็นคนที่ถูกใจเขานะคะ เข้ากันได้กับตัวเขาเป็นอย่างดี คุณสามารถที่จะเป็นทั้งเพื่อนและเป็นทั้งคนรักที่ดีให้กับตัวเขานะคะ แต่ Three of Cups มันอาจจะหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนก็เป็นได้นะคะ ทีนี้มันมี Four of Swords แล้วก็ The Star ขึ้นมาด้วยนะคะ พลังงานของเขาในช่วงนี้ เขาใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่กับบ้านนะคะ ต้องการที่จะพักฟื้นจากความเครียดในความสัมพันธ์ ต้องการที่จะใช้เวลานี้ เพื่ออยู่กับตัวเองนะคะ แม่มดมองว่าคุณและเขาได้มีการจากกันแล้วก็มีระยะห่างจากกันแล้วนะคะ ทีนี้จะมาขอคำแนะนำจากไพ่นะคะว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณตอนนี้นะคะ เป็นความรู้สึกแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ The Empress ค่ะ Seven of Wands นะคะ Two of Cups ค่ะ Knight of Swords นะคะ และ The Moon นะคะ ในส่วนของความรู้สึกนะคะที่เขามีให้กับตัวคุณเขาค่อนข้างยกย่องชื่นชมแล้วก็ให้เกียรตินะคะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมนะคะทั้งในเรื่องของการศึกษาฐานะการเงินนะคะแล้วก็หน้าที่การงานนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ถูกใจเขานะคะเป็นคนที่เข้ากันได้กับตัวเขาเป็นอย่างดีนะคะมีทั้ง Three of Cup แล้วก็ Two of Cup เข้ามาด้วยนะคะแม่มดมองว่าคุณเป็นคนที่ถูกใจเขาอย่างแน่นอนนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจในตัวตนของเขานะคะแค่เพียงมองตาเขาไม่ต้องพูดอะไรคุณก็เข้าใจในความหมายที่เขาสื่อมาถึงตัวคุณนะคะแล้วก็ ปัญหานะคะในเรื่องของความรู้สึกก็คือตอนนี้เขาจะต้องทำอะไรเพื่อปกป้องตัวเองทำอะไรเพื่อโปรเทคตัวเองก่อนนะคะแต่การที่เขาเลือกทำแบบนั้นตัวเขาก็รู้สึกแย่นะคะการที่เขาทำแบบนั้นกับตัวคุณเขาก็รู้สึกไม่ดีนะคะรู้สึกอ่อนไหวนะคะเป็นทุกข์กับความรักนะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกไม่ค่อยมีความสุขนะคะมีอารมณ์ที่หม่นๆเทาๆมันเหมือนกับว่าเขาเป็นทุกข์เพราะความรู้สึกที่มีให้กับตัวคุณนะคะเขาเป็นคนที่ อยากจะมาแสดงความชัดเจนกับตัวคุณนะคะอยากจะเปิดใจพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาถึงความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณ แต่ตอนนี้นะคะเขาเลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นนะคะเลือกที่จะทำเพื่อตัวเองก่อนแล้วก็เลือกที่จะเป็นทุกข์กับความสัมพันธ์เลือกที่จะเป็นทุกข์กับ ตัวเองนะคะนี่คือสถานการณ์ในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ แม่มดจะขอคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel นะคะ ว่าแล้วจะมีแนวโน้มเป็นยังไงต่อไปนะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะ Children ค่ะคุณและเขาอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีนิสัยเป็นเด็กนะคะหรือ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีลูกติดหรือคุณทั้งคู่มีลูกติดด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็เป็นได้นะคะ Make the effort ค่ะความรักครั้งนี้คุ้มค่าแก่ความพยายามนะคะ Separation ค่ะแน่นอนค่ะว่าช่วงนี้คุณและเขาจะต้องแยกจากกันจะต้องห่างจากกันชั่วคราวนะคะไพ่ Separation หมายถึงการพลัดพรากจากกันชั่วคราวนะคะ Keep an open mind ค่ะ ให้คุณเปิดใจนะคะ เขาอาจจะแตกต่างจากสิ่งที่คุณคิดไว้ ให้เปิดใจแล้วก็ทำความรู้จักกันให้มากยิ่งขึ้นนะคะ Soulmate ค่ะ ไพ่ออกมายืนยันนะคะ ว่าเขาคือคู่แท้ คือคนที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ฟังแล้วรู้สึกไม่ดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเอาเรื่องราวที่คุณได้รับฟังนี้ทิ้งไปนะคะ อย่าเก็บเอาไปใส่ใจ เพราะนี่เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไป ไม่นำไปคิดและตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ